อย่านอนตื่นสาย
อ่า
อย่าอายทำกินอย่ามีเงินน้อยอย่าคอวาสนา
อ่า ฮะ อ่า โอ้โห
อย่าเสวนาคนชั่ว
โอ้โห
อย่ามั่วบายมุก
เออ
อย่าสุขจะลืมตัว
โอ้โห
ข้อสำคัญนี้ผู้หญิงจำไม่แม่นเลย
อะไรฮะอะไรฮะ
อย่ามีผัวเป็นตัวตน
โดนใจนี่โดนใจ
ขอบคุณทุกท่านนะฮะสิ่งที่ท่าน ซื้อบัตรซื้อตั๋วมานะฮะพบกับเราอีหลีไปแล้ว
ครับ อ่าฮะ
และพบกับน้องปูนิ่มอาร์มอนุรุตไปแล้ว
ครับผม
นะฮะต่อไป มาพบกับสุดยอด หมอลำ อีสานนี่เขาดังมาก
อ๋อ
นะฮะจากค่ายอาสยาม
ครับ
นะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านแต่พรุ่งนี้จะพบกับสุดยอดสตริงดังเหมือนกันจะพบกับวาเลนไทน์ด้วย
โอ้โห
นะฮะ อะไรนะ ผมรักเมืองไทยรักเมืองไทยชูชาติไทยพนุบำรุงไทยลุ่งเรืองคงเป็นเมืองของไทย เราเช้าเย็นเราก็เป็นคนไทยคนไทยเย้ เจ้า จบไปแล้วฮะรักเมืองไทย อ่ะต่อไปนี่จะโหกันทำไมเนี่ย อะไร อ่ะต่อไปมาพบกับนักร้องที่ท่านเราคอยจากค่ายอาสยามเสียงตบมือให้กับนักร้องหนุ่มรูปหล่อเสียงตบมือให้กับแมนปฏิวัติจากเสียงนะครับ